ในบทเรียนนี้นะครับจะเป็นการใช้ตัว Real Time Object Detection ที่เป็นของตัว YOLO ครับหรือตัว You Only Look Once นะครับคือการเห็นครั้งเดียวครับผมมันเป็นตัว library นะครับการจับภาพแบบ Real Time ค่อนข้างที่จะเร็ว แล้วก็เป็นเจ้าของคนคือตัว Darknet นะครับแล้วก็ตัวเว็บไซต์คือ pj ready นะครับ slash darknet yolo ครับ เวลาจะมาทำเนี่ยมันจะมีตัวเวอร์ชันใหม่ของมันนะครับตัวเวอร์ชันสาม เราสามารถมาที่ตัว pre-training model ข้างล่างเนี่ยเรา copy นะครับตัวนี้ได้เลยนะตัวนี้ darknet ตัวนี้นะครับ เอาไปไว้ที่ตัว เบราว์เซอร์ใหม่ได้เลยนะครับ GitHub pre-ready นะครับ Control copy นะครับไปวางไว้ที่เบราว์เซอร์ใหม่ เอา เนี่ย แล้วอยากให้สร้างตัวโฟลเดอร์ขึ้นมานะสร้างตัวโฟลเดอร์ขึ้นมาแล้วก็ ให้ไปดาวน์โหลดโฟลเดอร์ cfg เนี่ยเราจะใช้ตัวเจ้าไฟล์นี้ครับ yolo สาม config นะครับเวลาดาวน์โหลดก็เดี๋ยวค่อยทำการดาวน์โหลดนะฮะเวลาดาวน์โหลดก็คือโดดโหลดมาทั้งหมดนะครับก็คือกดที่โค้ดเนี่ยเราดาวน์โหลดมาทั้งหมด แล้วเลือกใช้แค่ตัวไฟล์เนี่ย cfg ไฟล์เดียวนะครับ ตัวชื่อไฟล์ที่ชื่อว่า yolo version สาม cfg ครับผมหนึ่งตัว เสร็จแล้วที่ตัว data นะในโฟลเดอร์ data เนี่ยมันจะมีตัว coco name เนี่ยตัวนี้นะครับ coco name เอาดาวน์โหลดแค่ไฟล์นี้ไฟล์เดียวครับ เอาทั้งหมดนี้ไปไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันนะครับตัวไฟล์ .cfg coco name ครับ เสร็จแล้วกลับไปเอาตัวโมเดลมันโมเดลอยู่ที่นี่ฮะ หรือดาวน์โหลดที่นี่ก็ได้เนี่ย http เนี่ยดาวน์โหลด weight เนี่ยตัวนี้หรือกดตัวนี้นะครับคลิกขวาแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ save link as ได้เลย เมื่อเอาทั้งหมดมาเซฟมาไว้ที่เครื่องเราหมดแล้วนะครับให้ไปสร้างโฟลเดอร์ไว้แล้วเอาไฟล์ไปวางไว้ที่เดียวกันนะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมไว้นะครับนี่คือโฟลเดอร์ YOLO นะครับเวลาเปิดที่ Review in Finder เนี่ยมันอยู่ในโฟลเดอร์ YOLO เนี่ย enter ปั๊บเนี่ยเอาทุกอย่างไปวางไว้ที่นี่นะครับ file weight YOLO เวอร์ชันสาม cfg นะครับแล้วก็ coco name แล้วก็รูปที่เราต้องการจะ นำมาใช้นะครับนำมาใช้เป็นตัว ไฟล์ในการแบบ detect รูปภาพนะครับ create ตัวไฟล์ใหม่ขึ้นมาเลยนะครับอาจจะใช้ตัว object detection py นะครับ py เสร็จ import นะครับตัว ซี วี สอง นะ เราใช้ชื่อแทนว่า ซี วี แล้วกันนะครับ import numpy นะครับ np นะครับ หลังจากนั้น ติดตั้งตัวนี้นิดหนึ่งครับผมไป terminal นะครับเราใช้ wandb มาช่วยนะครับ pip install นะครับ wandb มาช่วยนิดหนึ่งนะครับติดตั้งอ่าเรียบร้อยนะครับ ลบนะฮะ From wandb นะครับ import ตัวที่ชื่อว่า classes นะครับ สามตัวนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาทำการจัดการเรื่องของ YOLO นะครับ ไฟล์ YOLO นี้ใช้ net นะฮะเท่ากับ cv dot dnn นะครับ readnet readnet เนี่ยก็คือไปหา path ของมันจะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ ตัวแรกจะเป็น dot dataset ของมัน อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว config เวลาเรียกให้เรียก path เต็มครับ d colon แบบนี้นะใช้ backslash เอา โฟลเดอร์ที่เราเก็บคือ project นะครับ ไปให้ถูกโฟลเดอร์พอนะครับ วางไว้ที่ไหนก็ไว้ที่นั่นนะครับ YOLO เนี่ยแล้วก็ YOLO สาม config ครับผม เหมือนกัน เก็บไว้ที่ไหนก็ไปให้ที่นั่นนะครับ dot weight นะครับเอา dot weight มาด้วยนะครับ config เสร็จ dot weight ต่อไม่สิ ตัวบนต้องเป็น weight สิส่วนตัวนี้ต้องเป็น config เดี๋ยวนะครับ ผมเอาใหม่ดีกว่า ตัวนี้น่าจะเป็นนะ dot weight ส่วนตัวนี้เป็น config ครับ ตัวหลังเป็น config นะครับ yolo เวอร์ชันสาม config นะครับ เป็นตัว weight เสร็จแล้วก็ config นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการประกาศตัว class เป็น array เนาะ เป็น array bucket เปล่าๆก่อนหนึ่งตัวนะครับ with อือฮึ open ไปดาวน์โหลดไฟล์เนี่ย coco name อยู่ที่นี่เลยนะครับ ดาวน์โหลดตัว coco name ตัวเนี้ยเนี่ยไฟล์เนี้ย coco name นะครับ coco name ให้มันเป็น read file ครับ r read file r นะครับ r คือการ read file as file ครับ ตัว f ก็คือตัวแปร f ก็คือไฟล์นะครับ ให้ตัวแปรนะครับ classes ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเล็กนะ ขออภัย ตัวแปรที่ประกาศ classes นะครับ แต่ตัวนี้เป็น library import class ข้างบน library นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแปรนะครับ เท่ากับ line dot strip ก็คืออ่านทีละอ่านทีละบรรทัดนะครับ อ่านทีละบรรทัด ให้วนลูปสิ่งที่อยู่ใน line in นะครับ file dot read line นะครับ line dot strip วนลูปนะฮะดังนั้นตัวนี้น่าจะเท่ากับเท่ากับนะฮะเท่ากับ class เสร็จเท่ากับมาเสร็จแล้วเราลอง print class ดูก่อนหนึ่งรอบนะครับ นะลองปริ้นดูก่อนหนึ่งรอบ ทำการรัน read line นะครับ มันบอกว่า read line มันไม่รู้จัก read อ๋อ line มี s นะครับ อืม นะรันใหม่อีกรอบหนึ่ง โมดูลที่ยังไม่เซฟนะฮะ f read line นะครับ cls นะครับ รันอีกรอบหนึ่ง Ctrl S มันไปมี read line ข้างบน โอเค ขออภัย พอพิมพ์ผิดมันจะขึ้นไปข้างบนนะครับ เอาออกไป มันไม่รู้จัก เมื่อกี้ผมพิมพ์ผิดมันก็จะขึ้นไปข้างบน read แล้วน่าจะมานะครับ ข้อมูลน่าจะมาหมดละ ตอนนี้ มันบอกว่า Coco Name มันหาไม่เจอ อ่า เราก็ต้องไปนั่งเปิดไฟล์นะครับ Project W E อืม slash น่าจะเจอแล้วนะครับ ต้องใช้ path เต็มนะ รอบนี้ คือวางไว้ต้องใช้ path เต็มทั้งหมดนะครับ เจอหมดแล้วครับ ไฟล์ทั้งหมดเจอหมดแล้วนะครับ เมื่อเจอหมดแล้วเราก็ทำการ print card นะครับ จะเห็นว่าค่าทั้งหมดที่มันปรากฏขึ้นเนี่ยมันเป็นการอ่านทีละค่าของ ตัว Coco Name นะครับ อ่ะ โอเค คอมเมนต์ไว้ก่อน กลับมาเขียนต่อนะครับ ในส่วนของ layer name net get layer names output layer เท่ากับ layer name นะครับ ในตำแหน่งที่ i ลบหนึ่งนะครับ วนลูปที่นะครับ i in นะครับ net dot get unconnected out layer มี s นะ วงเล็บเปิดปิด มันจะเป็นวนลูปสองตัวนี้นะครับ ต่อมาเราก็ทำการปรับ color ของมัน เท่ากับ numpy ครับ เอา numpy มาช่วยก็คือ random color ของเส้นขีด uniform ศูนย์ สอง ห้า ห้า size นะครับ เท่ากับ len นะครับ classes ตัวเล็ก classes นี่ตัวเล็กนะฮะ classes แล้วก็ comma สาม โหลดรูปภาพครับตรงนี้ โหลด image image ที่เราใช้จะเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า office ตัว jpg นะครับ ก็ใช้ image เท่ากับ ซี วี สอง ซี วี ธรรมดา เพราะเราเราใช้ตัวนี้แหละนะครับ imread นะครับ ไม่ read ค่า path เต็มเลยแล้วกันนะครับ อืมนี่ Office ตัวนี้นะครับ Office เป็น path เต็มเลยนะครับ get ค่ามาเสร็จแล้วเราก็จะทำการ resize มันนะครับ img เท่ากับ cv resize นะครับ resize img none fx เท่ากับ ศูนย์จุดแปด fy เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ height width uh, channel dot shape อืมโอเคนะครับทำการรันขออนุญาตปิด PowerShell ก่อนทำการ detect object ครับ detect object ตัวนี้จะใช้ตัวแปร bobl นะครับ cv dnn from image นะครับ img นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเก้าสอง ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งหก คอมมาศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ เป็นจริง ขอบเป็นเท็จติดกันนี้แล้วนะขอบเป็นเท็จนะครับทำการ blob เดี๋ยวนะตัวแปร L ออกไป bolb นะครับ net dot set input เอาค่า blob รูปภาพมาใส่ out เท่ากับ dot net นะ forward output layer เราลองปริ้นค่า output ออกมาก่อนนะครับ คือค่า out ออกมาก่อน กดดันนะครับ มันบอก invalid syntax ก็คือน่าจะไม่มีคอมมาตัวนี้นะโอเค คอมมาตรงก่อน true นะครับ มาแล้วนะครับ ค่าความมั่นใจที่มันจะเกิดขึ้นในรูปภาพที่มันจะเกิดนะฮะตรงนี้ทำการคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ classify ตรงนี้คือการ classify ไอ ดี class ids เท่ากับค่าว่าง confidence มี s นะครับ แล้วก็ boxes เป็นค่าว่างนะครับ ทั้งหมดนี้ทำการวนลูปครับ for out ธรรมดา in out ที่มีตัว s นะครับทำการสร้างตัวแปรมาวนลูปข้างใน ให้วนอีกรอบหนึ่ง detection นะครับ in out อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือเอาเจ้าตัวเดียวไปวนลูปใน output หลายตัว แล้วก็เอา detection มาจากการวนลูปในตัวเดียวกัน เสร็จแล้วเราสร้าง score นะครับ score เกิดจากการ detect นะครับ detection เอาที่ ห้า นะครับ ห้า ประมาณหน่วยประมาณนี้นะครับ class ไอ ดี เท่ากับ np dot average max ที่ค่า score confidence ตัวนี้ confidence ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ confidence หลายตัว เอาตัวเดียวก่อน ค่าความมั่นใจของตัวเดียว เอาค่า score นะครับ มาทำการประมวลผลที่ class ไอ ดี ทีละตัวนะครับ เสร็จแล้วค่อย if confidence เนี่ยมากกว่า ศูนย์จุดห้า ถ้ามันมากกว่าเมื่อไหร่นี่เราค่อยมาเทียบค่ากันนะครับ ค่อยมาจับ object detect ตรงนี้ ก็คือ center x เท่ากับ int detection ศูนย์ คูณ width center y เท่ากับ int detection ที่ หนึ่ง คูณ height w แล้วก็ w ใช่ไหมครับ w ตัวนี้เท่ากับ detection ของค่า สอง คูณ width อือฮึไม่เดี๋ยวนะ w เท่ากับคูณ width โอเค ถูกต้อง height นะครับ เท่ากับ integer detection สาม คูณ height ดังนั้น x จะเท่ากับ integer center x ลบด้วยค่าเอา width ค่า width หารสองนะครับนั้น y ก็เท่ากัน นี่คือการวาด rectangle นะครับ การวาดตัว rectangle center y คูณด้วย ไม่ลบด้วย h หารสอง boxes ให้เพิ่ม array append เข้าไป เพิ่มบล็อกเข้าไปในภาพนะครับ ด้วย x y w h วาดรูป box เสร็จเข้าไป confidence นะครับ confidence ที่มี s append นะครับ มันเป็น array float นะครับ ของค่า confidence ตัวเดียว ใส่เข้าไป class ไอ ดี s ก็ต้องมีการ append เพราะ class ไอ ดี มันมี class ไอ ดี s จะมีหลายตัว เอา class ไอ ดี ใส่เข้าไป เอาตัวเดียวยัดใส่ตัวหลายตัวเข้าไปนะครับ ลอง print ดู lens นะครับ ลอง print ตัว box ดูมานะครับ มันก็จะมีบล็อกจำนวนบล็อกที่มันจะมีคือ สี่ หนึ่ง เก้า มั้ง น่าจะประมาณ สิบเอ็ด อ่ะมี สิบเอ็ดบล็อกนะครับ มี สิบเอ็ดบล็อก คอมเมนต์นะครับ กลับมาเขียนตัว index es index cv dot dnn นะครับ nm boxes นะครับ เอาค่า boxes มา ค่า confidence มา confidence มี s นะครับ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า comment ศูนย์จุดสี่ นะครับ งั้น print นะครับ ตัว index หน่อย อืม print รอบหนึ่งนะครับ ลองเอาค่า index ค่า index ที่ confidence มาโชว์ มันก็จะมีค่าของมัน cv dot dnn อ๋อ s ตกตัวนี้นะครับ ขออภัย nsm boxes นะครับ สี่หนึ่งเก้า น่าจะประมาณ สี่หนึ่งเก้า ลาย สี่สิบหก นะครับ boxes indexes cv dot dnn m เอาตัว boxes เอาตัว confidence ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสี่ สลับค่ากันตรงนี้นะครับ N M S นะครับ พิมพ์ผิดนะ M N M S number num box นะครับ num box สี่หนึ่งสิบอ่าพลาด ผมพลาดไปตัวเลขหนึ่ง ตอนแรกผมได้ สี่หนึ่งเก้า อันนี้ได้ สี่หนึ่งสิบ ไม่เป็นไรนะครับ สี่หนึ่งสิบ เนาะ ทำการเขียนรูปดีกว่า ฟอนต์นะครับ ฟอนต์เท่ากับ cv dot font เอาตัว small ก่อนแล้วกันนะครับ small ก่อนนะครับ for i in range ของตัว len วงเล็บ boxs นะครับ box if i in index x y w h เท่ากับ boxes ที่ตำแหน่ง i นะครับ label ก็จะถูกสร้างขึ้น ที่ str string ที่ class class id s ที่ i นะครับ ดังนั้นมันก็จะเจออะไรบ้างนะครับ เราจะลอง print label ดู ลองหมุนแล้วดูว่ามันเจออะไรบ้างนะครับ ในตัว Coco Name นะครับ สามอย่างกระถางต้นไม้ คอมพิวเตอร์ โต๊ะนะครับ ดูรูปหน่อยสิ กระถางต้นไม้ คอมพิวเตอร์ โต๊ะ อืมก็คงเห็นแค่นี้แหละนะครับ เอาละเราได้สามอย่างนี้แล้วเราจะมาทำการเขียนลงไปครับผม color นะครับ เท่ากับ color ที่ i นะครับ rectangle x กับ y x บวก w y บวก h comma color comma สอง ประมาณนี้นะครับ cv put text ใส่ตัวสอนในรูปภาพ ใส่ตัว label นะครับใส่ตัว label เข้าไป มันมีตัวนี้แหละ ถ้าใส่ผิดมันจะโผล่ข้างบนนะครับ ดูตรง import ดีๆนะฮะ ถ้ามีอะไรโผล่ขึ้นมาเนี่ย ผิดแน่นอนนะครับ ใส่ตัว label เข้าไป x บวก y ไม่ดิ x y บวก หนึ่งร้อยสามสิบ ไม่ สามสิบ วางตำแหน่งยากนะครับ ฟอนต์หนาประมาณ สาม color สาม นะครับ cv อยู่ข้างหน้า cv dot imshow นะครับ เอาภาพนะครับก็ object detection โชว์ภาพ img ขึ้นมานะครับ แล้วก็ cv wait key นะครับศูนย์นะครับรับค่า key ใดๆนะครับ นั้น cv destroy all window นะครับ ก็น่าจะหมดแล้วครับ ตรงนี้ ตรวจสอบรอบหนึ่งนะครับ cv ทั้งหมดวิ่งลงมา print out confidence นะครับ ค่า confidence จะมีการวาดรูปตีสี่เหลี่ยมเข้าไป แล้วก็จบที่ตำแหน่งนี้ กด play ขึ้นมาครับ มันก็จะทำการประมวลผล เรียบร้อยครับ คอมพิวเตอร์ว่าไปตรงนี้นะครับ ตัวอักษรใหญ่ไปนะครับ ใส่เป็นหนึ่งคอมพิวเตอร์นะครับ เรียบร้อยนะตัวอย่างก็ประมาณนี้ครับ